สวัสดีครับทุกท่านเอางัวเข้าคอกทำไรทำไร
เอาไส้เดือน
เหรอ
ตกปลา
โอ้ยเนี่ยเอางัวเข้าคอกนี่ เดี๋ยวแวะไปดูกัปตันเอาไส้เดือนก่อน
สวัสดีครับ
อะไรทำหน้าแบบนั้นดีใจขี้อ่ะ
ใช่
นี่ทำอะไรนี่
ดู
นี่นี่นี่
ไส้เดือนที่หา
ผลงานจะอ้วน โอ้ย เอาไปทำอะไร
เอาไปตกปลา
ไปตกปลา โอ้ยหลุดมดคันไฟกันเอา ใจขนาด เป็นหลุม มดกัดนั่นน่ะมดคันไฟนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะเต็มเลยนั่นน่ะ
โอ้
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยว
โอ้ยทั้งมดทั้งยุง เอาให้ได้
หาอีกหนึ่งตัว
ฮะ
หาอีกหนึ่งตัวสุดท้าย
หนึ่งตัวสุดท้าย สภาพ เอาอะไรขุดนะ
โอ้โห ช้อน
เอาช้อนขุดละ พอยัง เอาดินใส่ด้วยดิมันจะได้ไม่ตายไส้เดือนเอาดินร่วนๆกระจายใส่หน่อยนึง ให้ร่วนๆเขาจะได้มีที่หลบนั่นแหละถ้ามีแต่นั่นน่ะก็จะตาย
โอ้โหมดเต็มไปหมดเลย
ไปย้ายทางนั้น ใส่ดินไว้ให้กบๆเขาจะได้หลบ จะอยู่ได้หลายวันแบบเนี้ย
เหรอ
ถ้าแบบใส่แต่นั้นโดดๆมันจะไม่รอด แต่ก่อนสมัยพ่อตอนเด็กๆไปเก็บไส้เดือนที่มันออกมาต่างน้ำหมอกอะตัวใหญ่ๆยาวๆเลย
โอ้
แล้วพอไปเก็บปุ๊บเราก็เก็บมาเป็นคุเลยคุใหญ่ๆแบบเนี้ยคุนู่นน่ะ นู่นคุแบบนู่นเลย
โห
แล้วเราก็ขุดหลุมฝังดินไว้ไส้เดือนเราก็ ไปใส่เบ็ด เราก็เอาได้ ทุกวันน่ะเราไปเก็บตอนเช้าตอนประมาณเช้าๆอ่ะ มันจะออกมาเล่นน้ำหมอกอ่ะ หน้าหนาวแล้วทีนี้เราก็เก็บไว้ได้นานนะ
นี่ทำเอง
โอ้ยเดี๋ยวเอางัวเข้าคอกก่อนสิพี่
อ้อ
ไปวางไว้ก่อน หรือว่าจะหา
เก็บก่อน
เก็บก่อนเก็บงัวก่อน เดี๋ยวพอเดินดักทางนี้นู่นก้าวใต้ถุนบ้านแล้วนะนู่น ไปใต้ถุนบ้านแล้วนะนู่น โน่นนี่พ่อขี่รถได้แล้วนู่น <laughs> ดึงมาออกมามา โอเค ไป โอ้ยอย่าไปสู้กันแล้ว อยู่ข้างหลังบัดทีนี้เข้าไปข้างหลัง ตีตักตูดแปะแปะไว้ อ่ะ
ดมก้นมาเลยมึงแลนเลยหั่น
ไปเร็วนี่มาทางนี้เร็วไปทางนู้นแล้วนะมันจะไปแล้วนั่นน่ะ เฮ้เฮ้เฮ้เอาเชือกขวางหญ้าเฮ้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 
โอ้ยโอ้ย
หลานเอาเชือกขวางหญ้าไปไป ดีใจไปปล่อยเลย มาทางนี้เลย <laughs> ภารกิจ โอ้ย ให้อาหารไก่ยังนี่ มาเร็วปิดคอกเร็ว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  อ้วน ตกปลาแล้วบ่ บายบายก่อน บายบาย เดี๋ยวผมไล่เข้าคอกเลยเดี๋ยวแวะไปดูกัปตัน ตกปลา ไปเร็วไปเร็ว ยังจะกินอีกเหรอเนี่ย เอาให้อิ่ม <coughs> เอาให้อิ่ม ยังจะเล่มอีก มาแล้วลูกพี่เขางานหนัก เฮ้ยไก่กระจายเลย โอ้ยไปไหนมาปัน ล้อมันทับเชือก
สวัสดีครับ
ไป เอาเข้า
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะไอ้น้องรักมาดิ นี่จบภารกิจเนี่ยพ่อมาตรงนี้พ่อเห็นหน่อไม้เดี๋ยวรอใหญ่สักหน่อยเดี๋ยวให้แม่เอาไปแกงดูดิ
มันมีต้นหนึ่งที่แม่ตัดเนี่ยนี่ไงพ่อ
เยอะด้วยนี่ เยอะเลยฮะ
นี่ต้นที่แม่เพิ่งตัด
ที่แม่แกงรอบที่แล้วเหรอ
ใช่
ดูดินี่ครับนี่
มันต้นมันสูงมากเลยเด็
ขึ้นแล้วเนี่ยหน่อไม้นี่หน่อไผ่นู่นนี่นู่นก็ขึ้นนะนู่นก็ใช่นู่นก็ใช่เล็กๆนี่นี่ใช่หมดเลยนี่นี่ใช่นะครับนี่ นี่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 อุ้ย เยอะเลยอ่ะนี่อุ้ยนี่ก็ใช่นี่เยอะเลยนี่นี่ใช่เลย นี่นี่ใช่หมดเลยนะครับเนี่ย เฉพาะฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้อีกเนี่ย ที่อยู่ในซอกโน่นๆเห็นแต่ปลาย อาหารเฮ้ยอันนี้ได้แล้วนี่วะ ตรงนี้ได้แล้วนี่ นี่ได้แล้วตรงนี้ นี่ตรงนี้ได้แล้วนี่ เอาไปแกงได้แล้วนี่หน่อไม้ตัวนี้นะ คือเราก็ไม่ได้ไปแกงหมดนะเป็นลำเราก็ปล่อยนะครับนี่ ก็คือตัวที่เป็นลำหมดแล้วนี่เห็นไหมครับ ถ้านับดูที่เป็นมีกาบอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15ประมาณ10เกือบ นี่ เกือบ20ลำ นี่เราก็จะได้มี ปลูกกอเดียวกินทั้งปีทั้งชาติ นะฝั่งนู้นก็มีนะครับ ในบ้านเรา ก็พอได้แบบว่า เอาไว้แกงเนาะ ส่วนพวกนั้นไปไหนกันนี่เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยง อันนี้จะต้นใหญ่สักหน่อยหนึ่งลำใหญ่ เขาเรียกว่าหน่อไม้หวานมั้ง แต่มันจะจืดนะนี่มันกินเอาไว้กินแบบว่า อะไรล่ะ ทำแกงจืดนะ นี่เราก็ปล่อยขึ้นนะครับเนี่ย ต้นลำใหญ่เราตัดหมดแล้วนะมันงอนะครับมันโค้งลงแล้วก็ตัดเหลือต้นที่เกิดใหม่นะครับเนี่ย ปล่อยให้ขึ้นเนี่ยเยอะเลยนี่หลายลำเลย เห็นไหมฮะ เนี่ย ส่วนสวนปีนี้ทุกท่าน ยอมรับว่าไม่ได้เข้าไปแตะไม่ได้ไปยุ่งเลยไปว่ากันเอาไปไหนกันนะ ฮะ อ๋อ หลาน นี่แหละชีวิตเด็กน้อยบ้านๆ ปั่นจักรยานตามคันนา อ่ะผมก็ จะ ไปดูกัปตันพอแล้วเหรอกัปตัน โอเคโอเคสวัสดีค่ะ ตีสวัสดีครับ มากลับบ้านดึกแล้วมืด โอเคงั้นผมก็ พามาดูเจ้าอ้วนก่อนโห นักประดิษฐ์เบ็ด โอ้ดูมดกัดนี่บวมนี่ใช่ไหมนี่ นี่มดกัดนะนี่เห็นไหมนี่ นี่มดกัดเลยนี่ นี่คันใช่ไหมนี่ โอ้โหแล้วก็ยอมอดทนเล่นเว้ย สนุกเหรอ ระวังเบ็ดเกี่ยวปากตัวเองนะอย่าไปกัดอย่างนั้นสิ
มันเป็น
ฝึกทำเนาะ เราจะไม่ ทำให้นะฮะเราจะต้อง อยู่ใกล้ๆแล้วบอก คุณจะได้รู้ว่าอันไหนทำแบบไหน สอนแบบเล่นจริง เจ็บจริง ประสบการณ์จริง เอาจะได้ไหมวันนี้
โอ้โห
นู่น พี่มันก็ปั่นอย่างเดียวเลย เสร็จแล้วป่ะ จะไปแล้วเหรอ
ยัง จะตัด
เก็บไว้ก่อนใช่ไหมพรุ่งนี้ค่อยทำไปอาบน้ำอาบท่าพี่บูเปิดน้ำเลยยัง หุ้ยอันนี้เดี๋ยว โอ้จะไป
มีตั้งหลายอันอยู่ข้างบน
ไม่ทัน เหรอ เป็นหมากเลยเนาะอยู่บ้านเรานะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้เป็นแล้วอะเขาเรียกว่าหมาก
เดี๋ยวก็หล่นลงคาอยู่เนี่ย
ลิ้นไม้หรือหมากลิ้นฟ้านะครับ เผาแล้วก็พากินกับเจียวกับป่นนี่แซ่บขนาดเลยพี่น้องนี่ โอเคงั้น bye bye ก่อนพ่อจะไป เข้าไปข้างหน้าแล้ว bye bye เด็กๆ bye bye ตัน bye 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 โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ bye bye ได้ของกินอีกแล้ว หมากลิ้นฟ้า